สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้กะทิพามาดูต้นมะละกอเนาะปลูกได้1เดือนกับ5วันเนาะพี่น้องเนาะปลูกตั้งแต่30มิถุนาเนาะ นี่ก็สิงหาก็ได้เดือนหนึ่งดูพุ่มเขาใหญ่มากเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกะทิจะพาใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วกะทิจะให้ดูลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่กระต่ายทักทายดูกระต่ายมันมา มันก็มาวิ่งเล่นในสวนผักน้อยๆด้วยเนาะ นี่ทักทายมันชื่อ โคโคนัทเนาะพี่น้องเนาะตัวสีขาว ขนนุ่มๆปุยๆมาเดี๋ยวกะทิจะพามาทุบตะปู แต่ที่ดูใน YouTube คือกันเนาะ เพราะว่าเขาติดดอกแล้วแต่ที่นี่ ดอกเขาร่วงเนาะพี่น้องเนาะดอกเขาร่วงเนี่ยเดี๋ยวก็ที่พามาดูดอก ก็เลยเอาไข่ไก่ เอาตะปูตะปูก็ใช้เบอร์ น้อยเนาะแล้วก็มีไข่ไก่2ใบ เนาะ แล้วก็ผงชูรสพี่น้อง ผงชูรสก็ใส่เป็นแคลเซียม ส่วนไข่ไก่เราก็บำรุงดอกเนาะเดี๋ยวก็ที่จะพาดู ดอกแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู ลำต้น ตามสเต็ปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ให้ดู ใกล้ๆก่อน ปลูกได้เดือนหนึ่ง กับ5วันดูซิดอก มีดอกแล้วนะพี่น้องมีดอกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวใบมันจะบังกล้องเนาะเดี๋ยวให้ดูดอกก่อนนี่ เห็นไหม เป็นดอกตัวเมียเนาะก็ที่ ดูแล้วเมื่อคืนพอดีมันร่วงดอกหนึ่งเนาะนี่ รอยกลีบเลยก็ที่ก็เลยเปิดดูว่า มันเป็นเกสรตัวผู้หรือเกสรตัวเมียแต่ว่ามันเป็นเกสรตัวเมียเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าดีเนาะเพราะว่า มันจะได้ออกหน่วยให้เราเนาะ ที่นี่ ใบของมะละกอก็ที่จะ ไม่ตัดออกเนาะนี่ คือใบเนี่ยมันเป็น เขาเรียกอะไรสังเคราะห์แสงเนาะพี่น้องอาหารเนี่ยมันจะไปเลี้ยงตาม ใบมะละกอเนาะนี่ก็คือเรา ยิ่งใบงามมะละกอมันก็จะงามเนาะเพราะว่า สารอาหารแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะมาเลี้ยงอยู่ที่ใบเนาะเพราะว่ามันสังเคราะห์แสงจากใบเนาะเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงลำต้นเอามาเลี้ยงอันพวกดอกพวกหน่วยเนาะนี่ ถ้าใบแข็งแรงใบสุขภาพดีลำต้นสุขภาพดี ทุกอย่างมันก็โอเคเนาะพี่น้องเห็นไหม มันงามมากเลยนะ เดี๋ยวกะทิจะ เอาตะปูทุบเนาะ ตะปูเบอร์น้อย มีหลายเบอร์แต่กะทิก็จะใช้อันที่มัน ขึ้นสนิมแน่ ขึ้นสนิมนิดหน่อยเนาะพี่น้อง ดีกะทิเปิดดูใน YouTube คือกันเนาะให้มัน ติดหน่วยเนาะพี่น้องนี่คือไม่ให้ดอกมันร่วงเนาะ แล้วก็ต้นมันน้อยกะทิก็จะใช้เบอร์น้อยเนาะแต่ถ้าต้นมันใหญ่ขึ้นเราก็จะใช้เบอร์ใหญ่ตามขนาดของลำต้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นมันดอกแล้วไงเราก็เลย ลองดูเนาะพี่น้องเนาะ ที่ก็จะทุบใส่ไปเลย ในช่วงระหว่างนี้เนาะ นี่เนาะพี่น้องเห็นกันเลยเนาะนี่ คือทุบใส่ไปเลย ให้เขาติดลูกติดลูกหลายๆเด้อก็จะได้ มีหน่วยให้กินที่นี่เราก็จะมา เห็นไหมกะทิทุบใส่ไปแล้วนะ นี่เนาะ กะทิทุบตะปูใส่ไปแล้วตะปูเบอร์ อะไรกะทิไม่แน่ใจนี่ก็คือ รุ่นนี้เนาะนี่ รุ่นน้อยๆพอดีคือ ไม่เล็กไม่ใหญ่จากต้นจนเกินไปเนาะ เสร็จแล้วกะทิก็จะมาบำรุงเขาด้วย ไข่สองฟองเนาะพี่น้องนี่ไข่สองฟอง เห็นไหมเดี๋ยว กะทิลืมเอาไอ้ ที่โกยอยู่ฝั่งนู่นก็ไม่เป็นไร เราใช้ไม้ก็ได้เนาะนี่เขี่ยเขี่ยเป็นร่องก่อนเนาะพี่น้องนี่ จะมีรากฝอยหลายเนาะพี่น้อง รากฝอยหลาย เดี๋ยวก็ที่ขออนุญาตเอา บุ้งเขาเรียกอะไร แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง ที่ลืม ไอ้ที่จกดินนะ เดี๋ยวก็ที่จะพาดูต้นไม้อย่างอื่นด้วยเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเรามาดูต้นมะละกอกันก่อนเนาะบำรุงกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ได้แล้ว ที่ก็เราก็จะมาสุยๆรอบๆต้นอย่างนี้เนาะเพื่อจะตีไข่ไก่แล้วก็ ผงชูรสใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นไหม ก็ให้เขาเป็นร่องอย่างนี้ ดูสังเกตเห็นไหมรากฝอยเต็มเลย พอเราตี ไข่ใส่ไป มันก็จะได้ดูดซึมเอาสารอาหารไปเลี้ยง ลำตัวเลี้ยงใบเนาะพี่น้องเนาะนี่ ปลูกผักปลูกทุกอย่างก็ที่จะใช้สูตรนี่เนาะสูตรไข่ไก่กะปิชูรส แต่วันนี้กะทิไม่ได้ใช้กะปิเนาะกะทิจะใช้แค่ ไข่ไก่กับผงชูรสเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นรอบวงอย่างนี้เสร็จมา เดี๋ยวเรามาตีไข่ไก่กันเลยเนาะ ไข่ไก่ ไข่ไก่ได้นี่ไข่ไก่สีขาว บ้านนี่ไข่ไก่สีขาวนะพี่น้อง มันได้สีส้มสีส้มก็มีแต่ไม่ได้ซื้อสีขาวมาเนาะ ชูรสก็กะเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ชูรสที่เรากินนี่เลย เห็นไหมใส่ไม่หลาย มันเป็นแคลเซียมเนาะทำให้รากกับต้นแข็งแรงส่วนไข่ไก่นี่ก็คือบำรุงดอกโดยเฉพาะเนาะนี่ให้เขาติดดอก นี่ ที่ก็จะคนให้เข้ากัน เหมือนไข่เจียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่2 ฟองก็พอแล้วเราก็จะรดน้ำตามฉ่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ไข่ไก่ คนได้ที่แล้ว ก็เทลงไปตามร่องที่เราเตรียมไว้เลยเนาะ เทลงไปเลยจ้า เนาะ บำรุงโดยตรงหรือเราจะผสมกับน้ำก็ได้นะ แต่กะทิก็อยากให้เข้าซึม เข้าสู่โดยตรงเลยเนาะนี่ ใส่ไป เสร็จแล้วเราก็ ขยี้จักนิดนึงนี่เราก็เอาดินกลบนะพี่น้องนี่ เอาดินกลบดินที่เรา โกยมาเมื่อกี้เลยเป็นพันธุ์ มะละกอพันธุ์เม็กซิโกนะพี่น้องซื้อ YouTube เนาะ ซื้อมาลองดูนี่ก็เป็นปีแรกที่ลองคือกันเนาะ ต้องเรียนรู้ไปเนาะพี่น้อง ที่ก็จะถมไปด้วยกับพรวนไปด้วยเนาะพี่น้อง โอ้รากฝอยเยอะแยะเลยดูสิ เห็นไหม รากฝอยเขาออกเต็มเลย จะเกลี่ยเกลี่ยให้ดินเสมอ แล้วเราก็จะรดน้ำให้มันชุ่มๆเลยเนาะ ตะปูเราก็ทุบไปแล้ว เขาจะได้ติดดอกเนาะพี่น้องเนาะดอกจะได้ไม่ร่วง นี่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำ ฉ่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราใส่ไข่ไก่แล้วเราก็ต้องรดน้ำให้มันฉ่ำๆเลยนะ มันจะได้ซึมเข้าไปให้ทั่วรากทั่ว กิ่งก้านสาขาเขาเนาะ น้ำก็มีแล้วเตรียมไว้เรียบร้อย แบบ นี่กระต่าย กระต่ายมันยืนมองกะทิ นะพี่น้องโอ้ใบมันหลาย เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยเนาะนี่ เห็นไหมเห็นไหม ตอนเช้าเราก็จะมารดอีกที่หนึ่ง เนาะ อันนี้ตอนเย็นเนาะประมาณ 5-6 โมง กะทิก็จะสำนีพอเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลดอีกเนาะ เขาก็จะซึมเข้าไปข้างใน นี่ก็คือผลผลิตที่เห็นจริงๆเราก็ได้จริงๆเนาะว่าเขางามมากเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ที่ยกให้ดูเนาะตะปูก็ทุบแล้วนี่เห็นไหม ตะปูทุบเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดู ดอกอีกทีหนึ่งเนาะยอดกระดอก เห็นไหมดอกมัน ไม่ใช่ดอกมันพี่น้องดอกมะละกอ กะทิไม่เด็ดเนาะเพราะว่า ให้เขาล่วงกะทิถึงจะมาเปิดให้ดูแต่กะทิเปิดดูเมื่อคืนแล้วเป็นเกสรตัวเมียเนาะ ใบงามพี่น้องใบงามใบไม่เป็นเชื้อราเนาะ คือดีต่อใจมาก อ่ะเดี๋ยวกะทิจะพาดู งามจริงอะไรจริงเห็นไหม ต้นใหญ่มากนะพี่น้องดูสิ ดูเป็นพุ่มเลยนะให้ดูเป็นพุ่มใหญ่เนาะพี่น้องเนี่ย เขาแก่แตกกิ่งก้านสาขา นี่เนาะมะละกอ คือใบสวยอย่างนี้ก็คือดีเนาะพี่น้องมันควรจะมี20ใบขึ้นไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นใบที่สังเคราะห์แสงเพื่อเอามาเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกเนาะนี่ ยิ่งแต่มันมีหลายมันก็ยิ่งดียิ่งแต่งามเนาะพี่น้องเนาะ กะทิก็เลยไม่ตัดเนาะกะทิก็จะลอยเขาใหญ่ สูงเลยพี่น้องด้วยสูงมากเนาะ แล้วก็ที่ตั้งให้ดู เห็นไหม คือแบบว่า จะ เคียงคอเราแล้วเนาะ เนี่ยจะเคียงคอกะทิแล้วเห็นไหมนี่ เนี่ยต้นใหญ่มากนะพี่น้องงามเลย สำหรับมะละกอคือปลูกครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะปลูกครั้งแรกอยู่เยอรมันหัดปลูกเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า จะมูหรือจะจากจะได้กินหน่วยไหมเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ปลูกง่าย แต่พอดีว่ากะทิมีเขาเรียกอะไร แบงคองหรือว่า ระเบียง ระเบียงมันเป็นตู้กระจกแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ มันก็เลยอบอ้าว มะละกอมันก็เลยงามเนาะนี่กล้วย เห็นไหมวันนี้ก็ที่ก็ตัดเอาไปทำห่อหมกกล้วยก็งามคือกันเนี่ย กล้วยก็งามใบสวยดีจังพี่น้อง นี่มะละกอเนาะมะละกอกับใบงามเห็นไหม งามมากเลยนะ ก็เลยเอามาให้ได้ชมกันเนาะแล้วก็ ใบไม้ดอกไม้ประดับก็งามคือกันนี่ สีเขียวฉ่ำๆเลยเนาะเนี่ย ก็คือปลูกเอาไว้เป็นมุมพักผ่อนเนาะอันนี้ผักแพรวนี่ผักแพรว เห็นไหมเลี้ยงเอาไว้เวลา มานั่งจิบกาแฟก็มีพริกมีอะไรนี่ ใบมะกรูดก็มีสำนีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะพี่น้องบำรุงด้วยไข่ไก่แล้วก็ผงชูรสเนาะแล้วก็ทุบตะปูที่มันขึ้นสนิมนิดๆบำรุงทั้งรากทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกเนาะ นี่บำรุงทุกอย่างเลยนี่ดอกเขากำลังโผล่มาเยอะแยะเลยนี่3 4 5ดอกเรียงขึ้นไปเนาะเนี่ย เห็นไหมใบสวยอยู่ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะทักทายอยู่เยอรมัน มีความสุขกันหลายๆจ้า บ๊ายบายสวัสดีค่ะ